ในทุกค่ำคืน เงามืดเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลังการใช้ไพ่พลังงานจักรวาล อาทิตย์เริ่มเห็น ภาพ ไม่ใช่แค่ในจินตนาการ แต่เป็นภาพที่เขารู้สึกได้ เงาดำที่ไม่มีที่มา เสียงกระซิบจากที่ที่ไม่มีใครอยู่ ความฝันที่เหมือนจริงจนเขาไม่แน่ใจ ว่าเมื่อไรเขาตื่นหรือเขาฝันอยู่ ในห้องทำงาน ไพ่พลังงานจักรวาลถูกวางเรียงบนโต๊ะ แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่างกระทบลวดลายสีทองบนไพ่ ระยิบระยับคล้ายสิ่งมีชีวิต เขาหลับตาลง แต่ภาพในหัวไม่เคยหยุด มือที่ยื่นออกมาจากความมืด เสียงเรียกชื่อของเขา อาทิตย์ ดวงตาสีแดงที่จ้องจากมุมมืด เหมือนกำลังรอเขาอยู่ ทุกค่ำคืนเขาถูกตามด้วยภาพเดิม และเมื่อเขาตื่น เงาเหล่านั้นยังคงอยู่ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจหยิบไพ่ขึ้นมาอีกครั้ง เปิดทีละใบ เหมือนอยากถามว่า นี่มันอะไรกันแน่ ไพ่ใบแรก ดวงจันทร์ที่ถูกบดบังด้วยเงามืด ชื่อไพ่เขียนไว้ว่าประตูแห่งเงามืด เขาขนลุก เพราะมันเหมือนภาพในฝันของเขาทุกประการ ไพ่ใบต่อไป เป็นภาพมิติที่บิดเบี้ยว เหมือนหลุดจากกฎของกาลเวลาและความจริง พลังในไพ่ทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท เงียบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น และในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้าปลุกเรา แล้วจะไม่รับผิดชอบหรือ เงามืดที่เคยหลบซ่อน เริ่มเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นทุกขณะ บางครั้ง เขารู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ในฝัน แต่มันอยู่ในตัวเขาเอง เขาเริ่มสงสัยว่าไพ่เหล่านี้ไม่ได้แค่ทำนายพลังงาน แต่เป็นกุญแจที่เปิดบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรเปิด และบางทีสิ่งนั้นอาจกำลังหลุดออกมา เข้าสู่โลกใบนี้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่การทำนาย แต่คือการตื่นรู้ ต่อมิติแห่งความมืด ที่เชื่อมโยงกับจักรวาลและกับจิตใจของอาทิตย์เอง แล้วคุณเคยสัมผัสความมืดในใจของตัวเองไหม มันอาจไม่ไกลจากคุณเท่าไหร่ ตอนหน้าไพ่จะเปิดเผยพลังมืดที่แท้จริง และการต่อสู้ระหว่างพลังจักรวาลกับความมืดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น